ในเมืองที่ไม่เคยหลับ กลางฝนที่โหมกระหน่ำในคืนหนึ่ง ข้าวหอม นักศึกษาปีสี่กำลังยืนตัวสั่นอยู่ที่ป้ายรถเมล์ เธอไม่รู้ว่าแค่การรอรถเมล์คืนนั้นจะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เสียงเบรกของรถยนต์หรูอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มในชุดดำใบหน้าเย็นชา ลดกระจกลงช้าๆ ขึ้นมา ฝนมันแรง เดี๋ยวไม่สบาย เสียงทุ้มเย็นแต่แฝงความคุ้นเคย ข้าวหอมลังเล แต่ก่อนจะเอ่ยปฏิเสธ เขาพูดต่อ ผมชื่อคีริน หมอคีริน แต่บางคนก็รู้จักผมในชื่ออื่น หมอกับมาเฟียไม่ควรอยู่ในร่างเดียวกัน แต่เขาคือข้อยกเว้น ในห้องผ่าตัด เขาแม่นยำทุกฝีมือ บนโต๊ะเจรจาของโลกใต้ดิน เขาเยือกเย็นจนน่ากลัว ข้าวหอมไม่รู้ตัวเลยว่า เธอกำลังถูกลากเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยความลับ เลือด และความรักที่รุนแรงเกินจะควบคุม ในช่วงแรก เธอคิดว่าเขาแค่หมอคนหนึ่ง จนวันที่มีคนพยายามลักพาตัวเธอกลางถนนในมหาวิทยาลัย เสียงปืนดังขึ้น รถหรูคันเดิมพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง คิรินลงมาด้วยแววตาโกรธจัด เขาไม่พูดอะไรนอกจากคำเดียว ไม่มีใครแตะต้องเธอได้ คืนนั้น เขาพาเธอไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ มีลูกน้องนับสิบสวมชุดดำโค้งให้พร้อมเพรียง ข้าวหอมเริ่มรู้แล้วว่า หมอคิรินไม่ใช่แค่หมอ เขาคือหัวหน้าองค์กรมาเฟียที่ไร้ศัตรูกล้าแตะต้อง แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยเลือด มีเพียงเธอที่เขาไม่อยากให้เปื้อนเลยแม้แต่นิดเดียว หลายวันผ่านไป ความห่วงใยที่เขามีกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจปฏิเสธได้ เขาเฝ้าส่งอาหารถึงหน้าห้อง เขาเฝ้ามองเธอหลับจากกล้องวงจรปิดที่เธอไม่รู้ว่ามี เขาเฝ้าปกป้อง แม้เธอไม่เอ่ยปากขอ ข้าวหอม เธอไม่ต้องเข้มแข็งกับทุกคนหรอก แต่อย่างน้อย ขอให้เธออ่อนแอกับฉัน แค่คนเดียวได้ไหม เธอนิ่ง น้ำตาอุ่นๆ ไหลลงแก้มอย่างช้าๆ ใจที่เคยกลัว เริ่มอ่อนไหว ใจที่เคยหนี กลับอยากอยู่ใกล้เขามากขึ้นทุกวัน แต่โลกของเขาไม่เคยปลอดภัย เมื่อศัตรูเก่ากลับมา พร้อมเป้าหมายใหม่ คือการทำลายหัวใจของเขา ข้าวหอมถูกจับตัวไป คิรินเกือบเสียการควบคุม เขาทิ้งเสื้อกาว เปลี่ยนเป็นสูทดำ พร้อมคำสั่งเย็นเฉียบว่า ใครแตะต้องเธอ ฉันจะทำให้พวกมันหายไปจากโลกใบนี้ ไม่มีคำว่าไว้ชีวิต ไม่มีการต่อรอง มีเพียงเธอที่เขาจะต้องพากลับมาให้ได้ คืนที่เธอฟื้นขึ้นในอ้อมแขนเขา เธอถามเขาทั้งน้ำตา ทำไมถึงทำขนาดนี้ ฉันเป็นแค่คนธรรมดา เขากระซิบเบาๆในความเงียบของห้อง เพราะเธอคือที่เดียวในโลกที่ฉันอยากกลับไปหาในทุกคืน ท้ายที่สุด เขาคือมาเฟีย แต่เธอคือความอ่อนโยนเดียวในชีวิตเขา เขาคือคนที่เต็มไปด้วยเลือด แต่เธอคือเลือดอุ่นที่ไหลอยู่ในหัวใจ ในโลกที่มีแต่ความมืด ขอแค่มีแสงของเธอ ฉันก็จะไม่หายไปไหนอีก